สวัสดีครับ
ผมอ่านทบทวนครับ
ผมอ่านทบทวนครับ หูตา ในโถ นาฬิกามะลิตอไม้ พาดูใบบัวผู้คนข้างนอก
ไม่ดีนะ
อ่านว่าอะไร
ตัวอะไร เอามือออกไม่มองไม่เห็น
นี่
สิ่ง
สิ่งใด ทุ่งนากับข้าว เร่งรัด รถไฟ เข้าบ้านฟักไข่พายเรือ จัดแจง จัดแจง ก
กระ
ระโปรงหัววัว
ลาน
ลานวัด แน่นอนขนมหวานตะไคร้ นิ้วชี้เร่งชา
ไร่
ไร่ชา ก๋วยเตี๋ยว
ความ
ความสุข
จะกิน
ตาเดี๋ยวประเพณี
ประ
น้ำเงิน
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับ
โอเคลูก